วัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่กุ้งมีโอกาสดีมากได้ให้เจอนะคะ อันนี้คือกรณีสิวผดนะคะนี่คือผดนะคะ ให้บอกก่อนนะ แต่เป็นผดในสิวอุดตันนะคะ ผดในสิวอุดตันนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะ การกดจะได้มากได้น้อย พี่กุ้งย้ำนะคะ การกดจะได้มากได้น้อยอยู่ที่ลูกค้านะคะ แล้วก็สิวที่เป็นมานะ เดี๋ยวขออนุญาตกดไวนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาออกทีเดียวนะ พี่กัจจังคุยเยอะ สิวผดเม็ดมันจะไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นหัวที่ฝัง
แข็งแข็ง
ใช่ หัวแข็งๆ เม็ดไข่เม็ดมันเลยนะคะ มีหน้านี่หนึ่งลูก สิวกรณีนี้นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้จากอะไรนะคะ เกิดขึ้นได้จากคราบเหงื่อคราบไคลนะคะ แล้วก็การดูแลของเรา การทำความสะอาดผิว การล้างหน้านะคะ สามารถขึ้นได้นะคะ เงยหน้านิดนึงนะคะ บอกได้เลยว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดได้ง่ายที่สุดก็คือการทำความสะอาดผิว การล้างหน้า บางคนจะบอกว่าหนูล้างหน้าสะอาดนะคะพี่กุ้ง หนูใช้โฟมตั้งเยอะนะคะ การว่าใช้เยอะหรือใช้น้อยอยู่ที่การฟอกนะคะ สเต็ปการล้างหน้าของพี่กุ้งอย่าลืมนะคะ ถ้าใครติดตามล้างหน้า3สเต็ปค่ะ แล้วจะลดการเกิดสิวได้จริง ไหวไหมคะ ยังไหวเนาะ แรงนูนน้ำหนักมือจากการกดนะคะ ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ รอยนูนนี้จะหายไปนะ ถ้าเราไม่ลงน้ำหนักมือนะคะ หัวสิวก็ไม่ออกเพราะว่ามันแข็ง เจ็บนะ สิวพวกนี้คนมองเห็นก็จะบอกว่ามันไม่เยอะหรอก แต่ว่าเจ้าตัวจะรู้เวลาลูบหน้ามันจะเป็นเม็ดเม็ดสักๆ ถ้าเราลูบแล้วเป็นเม็ดเม็ดสักๆนูนๆนะคะ เอาออกเถอะนะ จะได้หาย อันนี้อักเสบเจ็บนิดนึงนะ นะคะ ขอประทานโทษค่ะ จ๋าลูกจ๋าจ๋าจ๋า อืม ไหวไหมลูก ไหวนะ อ่ะ ทีนี้ให้ทุกคนดูตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ ดูตรงนี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะทำการกดตรงนี้นะคะ ต่อเป็น EP 2 นะคะ EP แรกขอจบเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่เรากดสิวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยตัว น้ำตบผักนะคะ เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดผิวเสร็จแล้วเราจะมาร์กนะคะ ลดเชื้อสิวด้วยตัวยางลบนะคะ ลดเชื้อสิวเสร็จแล้วนะคะไอตัวละลายหัวสิวนะคะ ตัวละลายหัวสิวเสร็จแล้วนะคะ จะมาร์กลดรอยแดงด้วยตัวอะโลเวล่าเจลนะคะ อะโลเวล่าเจลนะคะ ทีนี้ก็เป็นหลังจากอะโลเวล่าเจลลงเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นมาร์กล้างสารพิษผิวด้วยมาร์กสาหร่ายลดสิวเวอร์ชันพี่กุ้งกดสิวตัวนี้นะคะ เป็นตัวมาร์กนะคะสำหรับผิวแบบนี้พี่กุ้งแนะนำเลยให้พอกนะคะ เพราะผิวจะแห้งแล้วก็สิวจะหลุดออกได้อย่างดีมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย